ครับ ก็วันนี้ก็จะมาขึ้น contour และตัด cross section ก็เริ่มเลยนะครับ มาที่ point คลิกขวา Creative แล้วนำเข้า point นะครับ กดบวกเลือกไฟล์ที่เราเตรียมไว้ กดโอเค ไฟล์เป็นไฟล์ CSV นะครับ แล้วก็เราเลือก หมายเลขที่นี่ PNEZD นะครับ กดโอเค ทีนี้รูปยังไม่ครบขึ้นแล้ว เดี๋ยวมันเราต้องกด ZE เพื่อหารูปที่เราขึ้นมา มาแล้ว ทีนี้ก็ไปที่ Surface คลิกขวา Creative Surface ตั้งชื่อว่า ผมตั้งชื่อว่า Contour 1ตรงนี้ครับนี่ contour Topo 1 Enter โอเค ทีนี้มาที่บวก ที่ฮอนเลย Topo 1 บวกไป คลิกขวาที่ Point Group Add มาที่ All Point กด Apply กดโอเค ทีนี้ปรับความถี่ให้เราไปที่ที่เราตั้งชื่อไว้ Topo 1 คลิกขวา Edit Surface ไปที่ Contour แล้วก็ Contour Level ปรับ เราต้องการความถี่เท่าไหร่ก็ปรับไปเลย เดี๋ยวผมปรับ 0.5 พอปรับนี้เสร็จมาปรับความ smooth เปลี่ยนนี้เป็น True ลากไปสุดเลยครับ กด Apply กดโอเค แล้วก็ หัวตีกรอบไปก่อนนะ ก็ลากเส้นตีกรอบไปก่อน ว่าจะเอาแค่ประมาณตรงไหน ก็มานี่ โอเค พอได้แบบนี้แล้วก็ ต่อไปก็มา ตัด cross section เลย เอ้ย เดี๋ยวนะ มากำหนดเลข contour ก่อน นี้ เริ่มจาก แนวที่เราเก็บมาเลย ไปตามแนวนี้ครับ โอเค พอกำหนดเลขเสร็จ โอเคพอกำหนดเลขเสร็จก็ <coughs> มาตัด cross section เลย มาที่ ลาย ลากเส้นกำหนด เส้น กดที่เส้นเรือลากกด O กด offset เขียน เราจะทำที่25 เมตร 1 2 3 4 แล้วก็ 5 พอทีนี้ จะทำให้เส้นมันชน ให้มันเท่ากัน โอเค พอได้แบบนี้แล้วก็ มาที่ ตรงนี้นะครับกดคลิกไปไม่ใช่ มาที่นี่ แล้วก็เลือกไปที่ ตรงนี้นะครับกดคลิกเข้าไปเลย นี้ Enter Enter เขียนชื่อ ผมกำหนดไว้เลข1แล้วก็ทำเหมือนเดิมกดเลือกตรงนี้มาตรงนี้ กดนี้ Enter Enter เปลี่ยนเป็นเลข2ใช้คำสั่งเดิม กดนี้ Enter Enter แล้วก็เปลี่ยนเลข3ทำไปเรื่อยๆครบ6เส้น ก็พอครบ6เส้นนะ เราก็มาที่คลิกที่เส้นนี้ แล้วก็มาที่ Surface Profile กด Add กด โอเค แล้วก็ Tick to แล้วก็มาที่ Profile View แล้วมาที่ Creative Profile View นะครับ แล้วก็นำมาวางตรงไหนที่ก่อน วางตรงนี้ก่อน แล้วค่อยมาจับทีหลัง การทำตัวต่อไปก็ทำเหมือนเดิมที่กดที่เส้น มาที่ Surface Profile ครับ แล้วก็กด Add กดโอเค กด Tick to กด Profile View กด Creative Profile แล้วก็วาง วางไป ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมคลิกเส้น เอาใหม่ คลิกที่เส้น มาที่ Profile View Creative Profile กด Add กดโอเค ติ๊กถูก แล้วก็ Profile View Creative Profile วาง ครับทำไปเรื่อยๆจนครบ6ตัวที่เราทำไว้ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมเลย นี่วางไป ตัวนี้ต่อ เส้นสุดท้ายก็เหมือนเดิมทำไปเหมือนเดิมไปกดโอเค คลิก to profile view edit profile ก็มาวางครับพอได้ครบ6ตัวแล้ว เราไว้ดีก่อนแล้วมาแจกทีหลัง ทีนี้เราก็มา ตกแต่ง เส้น Contour ที่เราต้องการ ก็เราได้ตีเส้นตีกรอบไว้แล้ว ตามนี้ เราก็กดที่เส้นที่ตีกรอบไว้เลยที่เราจะเอาประมาณตรงไหน กดไปเลยกดครับกดเลย ก่อนหน้าจะกดที่เส้นอะไรพวกนี้เรามาแตกโปรไฟล์นี้ก่อนกดคลิกที่โปรไฟล์กด E X เราเลือกที่ E X ตัวนี้นะครับคลิกไปโปรไฟล์เราจะแตก กดอีกทีหนึ่ง E X นะครับแล้วก็มากดที่ตรงนี้ มันแตกแล้วมาแตกกันหมดแล้วนี้ มากดที่เส้นกรอบที่เราตีไว้คลิกไปเลย ไปเลย คลิกไปเลยนะครับแล้วก็มาที่ Home แล้วก็มาที่คลิป ตัดสิ่งที่เราไม่เอาตัดออก ออกเลย มาต่อหน้าหมดเลย นี่ตัดไปเลย ตัดเกิน กด U กลับมา ตัดเข้ามาครับตัดใหม่เมื่อกี้มันพลาดไป นะครับตัดไป เส้นนี้จะแตกที่ก่อนมันยังเป็นเส้นเดียวกันอยู่ โอเคมันแตกกันแล้วนะเรามากดที่เส้นที่เราตีเอาไว้เหมือนเดิม ครับแล้วก็กดทิมเหมือนเดิม คราวนี้ลบ ลบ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  ลบตัวที่เราไม่เอาลบไปเลย พอได้แบบนี้แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ เราก็จะมา นำนี้ใส่กรอบ จะให้มันดูสวยงามแล้วก็ พรีวิวออกไปเป็น DPF นะครับ